โอเคครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast นั่นเอง ก็วันนี้นะครับ เราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับ Minecraft แข่งหาแร่กันนั่นเอง เย้
เย้
ซึ่งวันนี้นะฮะเรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนั่นก็คือสตีฟคุงกันนั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
การสวัสดีนี่แม่งโคตรไม่จริงใจ ซึ่งวันนี้นะครับคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเป็นคลิป take ที่สองแล้วนะฮะเทปแรกรู้สึกว่าจะ fail มากๆเลยนะฮะเพราะเนื่องจากว่าคอมพี่เบสนะฮะ shutdown
เฮ้ย ไม่เกี่ยว
เอ้ยคอมมึงกากมากเลยนะ
ไม่เล่นละ ไปละ บ๊ายบาย
โอเคเอ้ยโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษกลับมากลับมา โอเค เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาลุงเบสนะฮะไปแข่งหาแร่กันนั่นเองนะครับ ซึ่งกฎของเราเลยนะฮะง่ายๆเลยก็คือว่าหาแร่ตามที่เราได้ทำการระบุไว้นะฮะก็คือถ้าเกิดเบสหา emerald ได้ก็จะได้สักประมาณเจ็ดคะแนนนะครับและเกิด diamond เนี่ยก็จะได้ diamond ห้าคะแนนทองสามคะแนน lapis redstone หนึ่งคะแนนแล้วก็ name tag สิบห้าคะแนนแล้วก็ armor สิบห้าคะแนนแล้วก็แอปเปิลทองยี่สิบคะแนนนั่นเองเออซึ่งภายในกล่องนี้มันจะมี pickaxe ให้โอเคอยู่ทั้งหมดสองฝั่งซึ่งฝั่งของเบสจะอยู่ซ้ายมือฝั่งของออจะอยู่ขวามือโอเคไหม
ไม่
ฮัลโหลฮัลโหล คุณตกใจนึกว่าเซิร์ฟหลุด โอเคซึ่งก่อนเราจะไปเล่นกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองสำหรับใครที่อยากติดตามเบสนะครับก็สามารถเข้าไปได้ที่ช่อง Steve Kung กันนั่นเองน่าเห็นนะบอกแล้วพูดได้พูดได้โอเคเพราะฉะนั้นฮะมามามาเดี๋ยวเราทำการปรับเป็น game mode เลยเดี๋ยวก่อนสิมันรีบจังยังไม่ได้ใส่ของเลยโอเคปรับเป็น game mode แล้วก็ทำการดึงของเข้าไปใส่โอเคอ่าเดี๋ยวดูซิคุณผู้ชมว่าเราจะได้อะไรบ้างทำไมมึงมึงโดน
ไม่
control ไม้พูดคำว่าไม่อย่างเดียวใช่ไหมนะ
<laughs>
เอ่อโอเคฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการใส่ในเรื่องอาวุธเข้าไปนะฮะแล้วก็ชุดเกราะสักหน่อยโอ้โหมันต้องมีการเอนชง enchant ของเนี่ยฮะคุณผู้ชมอะไรมันจะ advance ขนาดนั้น นี่ถือว่าเป็น
Easy อะครับ ก็ easy อะครับ
มันถือถือว่าเป็นคนแรกเลยนะฮะคุณผู้ชมที่ทำการ enchant ของเวลาที่เรามาแข่งหาแร่กันนะฮะอะไรมันจะน่ากลัวขนาดนั้นเราไปแข่งหาแร่นะเว้ยเราไม่ได้ไป survival
จะเล่น ยู เอส ซี อ่ะ
เอออ๋อ
<laughs>
ยังติดอยู่นะฮะคุณผู้ชม
คราวนี้ไม่ลืมของละ
เออ
จะไม่ลืมละ
อ่า จะไม่รู้เฮ้ยแต่ออยคิดว่าธนูมันก็มันก็เพียงพออยู่มั้งหรือว่าคิดเองวะ
ไม่อะธนูไม่จำเป็นจริงๆ
เอาจริงเอ้าเผื่อยิงระยะไกลฮะคุณผู้ชมเผื่อเราจะได้แบบยิงแบบพวก creeper อะไรอย่างนี้แล้วมันจะได้ไม่เข้าใกล้เราไงเออสมองมันต้องฉับไวเบสโถ
อ๋อ อืมเหรอจ๊ะจริงเหรอจ๊ะ
ฟังไป ไม่ใช่นะจ๊ะโอเค
<laughs>
แล้วก็เอาน้ำไปสักหน่อยนึงนะฮะยาตอนกลางคืนก็ได้เหมือนกันนะเบสนะเอ่
โอ้ย ไม่อะใช้ท็อตก็เหลือแล้ว
อ
โอ้ย บอกแล้ว
อุ้ยเอาว่ะคุณผู้ชมโอเคเพราะฉะนั้นนะฮะนี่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 เราไปสักอันหนึ่งโอเคฮะและตอนนี้นะครับผมกับเบสเนี่ยก็ทำการเตรียมของเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทำการปรับเป็น game mode ศูนย์เลยมาเดี๋ยวเราจะได้มาทำการเริ่มแข่งกันโอเคพร้อมยังเบส
ไม่
มึงโดน control มาอีกแล้วเอานะเดี๋ยวเราจะทำการจับเวลาทั้งหมดสิบห้านาทีนะฮะคุณผู้ชมเอานะหนึ่งสองสามไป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 
มันไม่
ดึงของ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 นี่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 โอเคเอ้ย
ไปละ
เอ้ยเอาอ๋อหยิบไม้ไปแล้วเหรอเนี่ยโถเมื่อกี้นึกว่าลืมหยิบไม้โอ้โถ
ความไวเป็นของปีศาจ
จริงๆแล้วคือเราลงหลุมเดียวกันก็ได้นะเบสนะ
อ่ะเหรอไม่เป็นไรชอบลุยเดี่ยวสายเดี่ยว
อ่าต้องมันต้องใช้ torch สักหน่อยนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราไม่ใช้ไม่ใช้ torch เนี่ยคือเราอยู่ไม่ได้จริงๆนะครับ
เอา ไหนบอกว่าใช้ Night Vision
อ่ะไม่ไงคือแบบรอบแรกมันก็ต้องลองใช้ torch ก่อนไม่ถูกหรอ
ไม่
โอ้ my god นี่กูเล่นกับใครอยู่นี่ ถ้าเกิดเบสยังเป็นอย่างนี้นะเราเราจะไปฟ้องพี่ทู เราเราฟ้องพี่
โอ้ โอ้ย
ตกใจหมดเลยอะไรจะน่ากลัวขนาดนั้นโถเบสเอ้ยโอเคฮะคุณผู้ชม
ตกใจก็คิดดูอะลงมาแล้วเจอ
ไหนดูซิ
creeper อะใครจะไม่ตกใจมั่งอะ
โอ้ เป็นไงเบสเจออะไรบ้างไหมเผื่อเจออะไรที่แบบว่าน่าตื่นเต้นโอ้ยเจอแต่ถ่านจะบอกทำไมวะ
ฮะ เจอแต่ถ่าน ชีวิต
นึกว่าเจออะไรที่แบบว่ามันแบบ simple โอ้ shit โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เรียบร้อย
คือเราลืมบอกเบสไปนะคือแบบว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครตายคือทุกอย่างเนี่ยจบเลยนะเว้ยคือแบบว่ามึงชนะเลยอะไรน้องเนี่ยเข้าใจใช่ไหม
โอ้โหมีแบบนี้ด้วย
อ่าแน่นอนนะคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดคนที่อ่อนแอเนี่ยมันต้องแพ้ไป แต่ว่าตอนนี้
อ้าวแล้วถ้าคนตายช่วงแรกอ่ะ เขาก็แบบ
ก็จบ
อ้าวก็จบเลยเหรอ
จบคลิปเลย จบเลย
ไม่อ่ะไม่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 
จบเลย มันไม่ make sense ใช่ไหม
ใช่
เอาเป็นว่าเราเราสามารถเกิดได้นะคุณผู้ชมกูเป็นแอดมินเกิดได้
ด้วย โอ้โหโคตรโกงอ่ะ
เออทำไมเจอแต่โควะเนี่ยก่อนนะแต่ก่อนนะเฮ้ยมันต้องเจออย่างอื่นแล้วเบสโถที่เราใช้เวลาไปตั้งกี่นาทีแล้วโอ้
เหมือนกันแหละ
my god เจอ redstone ว่ะเจอ redstone ว่ะโอ้โถ้
ว้าวเจอใหม่ก็แบบอู อู
เจอ redstone
้ เอ๊ะเดี๋ยวทำไมเห็น cobblestone ตรงนั้นวะเฮ้ยของใครอะ อ่ะแน
อะไรอะ
่
อันแน่เกิดอะไรขึ้นโอเคเทน้ำสักหน่อยนะฮะ
อ้าวก็อยู่ใกล้กันนี่หว่า
อ้าวใช่เหรอ
ว่า cobblestone ใคร
โถ่เอ้ยคุณผู้ชม โอ้อุตส่าห์เดินไปเดินมาดันเจอกันเฉยเลยว่ะคุณผู้ชมแย่จัดๆโอเคไหนดูซิ
ว้าวเจอทองแล้ว
ว่าด้านนี้อุ้ยเจอทองด้วยโอ้โห นี่ถือว่าเราปูมากเลยนะเออสวัสดีครับผมมาเก็บ
ไม่ต้องมาแย่งเลยไม่ต้องมาแย่งเลยไปแล้วหนีแล้ว
ผมมาเก็บค่าภาษีครับผม
ไม่ไม่ไม่
เออเจอแต่
ไม่เจอแต่ redstone วะเนี่ย
เออเจอแต่ redstone เหรออุ้ย redstone หนึ่งคะแนนก็มีค่าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าด่า redstone เราอยากเจออย่างอื่น
แต่เขาอยากได้เพชรอ่ะ
โอ้โถเพชรมันเจอยากนะมันเจอยากมากเลยเบสแย่ว่ะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อให้ที่วังหลังโอเคไหม
หมายถึงเพชร
อ๋อเหรอ
เอ้าเอ้าอะไรวะเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปซื้อนี่ดีกว่าพาไปซื้อไอ้นี่เออ
อะไรแกงเขียวหวาน
ไม่เจอเจอ redstone กำลังกำลังตั้งใจโอ้โหกำลังตั้งใจแข่งเลยเนี่ยทำไมต้องโดนขัดในรูปแบบนี้ด้วยกวดนะฮะกวด
เอา ทำไมรู้สึกดวงดวงแบบดวงตกมากเลย
ดวงดวงไม่ดีใช่ไหมไม่เจออะไรเลยใช่ไหม
ใช่
อืมเหมือนกับว่าเราเราก็น่าจะชะตาเดียวกัน <laughs> ไม่เจออะไรเลย
จะเป็นเจ้าแห่ง redstone แล้วเนี่ยดูดิ
เออเจ้าเลสเจ้าแห่ง redstone เนี่ยนะคุณผู้ชม
โอ้โหเจอลาวาลาวาหรืออะไรเนี่ย
นี่เลยครับ เออสวัสดีด้วย
ลาออกจากการเป็นลาวาเหอะ
จะเจอ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นคิดซะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเจออะไรที่แบบว่าน่ากลัวใช่ไหมเราต้องพาฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปได้นะฮะอ่ะอย่างเช่นเบสอาจจะคิดซะว่าไอ้ลาวานั้นอาจจะเป็นพี่ทูอะไรเงี้ย
เฮ้ยแล้วก็เขาก็จะตะโกนว่าซีซั่นนี้ชนะแน่นอนใช่ไหม
อ๋อใช่แล้วแล้วเขาจะแล้วเขาก็จะตายคนแรกโคตรกากเลย
หมายถึงพี่ดู
เออแข่งหาแร่เขาเขากำลังเขากำลังไอ้นี่กันอยู่อะไรนะเขากำลังแบบว่าเออตัดต้นมงตัดต้นไม้กันอยู่สำหรับ part แรกนะฮะตายคนแรกงงมาก็ช้าแล้วยังตายคนแรกอีก
โอ้โห
กาก แย่จริง
อันนี้อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวใช่ไหม
อ๋อใช่อันนี้เป็นความโกรธส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> เอ้ยไม่แน่นะเบสสำหรับคลิปนี้พี่ดูอาจจะดูอยู่ก็ไม่ได้เอ้ยเราเพราะฉะนั้นเราเราเราอย่า
เอ้ย พี่พี่เขาไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก
เออเราเราอย่า
เงียบๆไว้ไม่ถ้าไม่มีใครไปบอกก็ไม่มีใครนี้หรอก
<laughs> อย่าไปนินทาเขาเยอะ redstone กูจะเต็ม inventory เลย
<laughs> พอๆกัน
<laughs> ไม่ต้องเล่นอะไรแล้วคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะ
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้า
ว้าวว้าว
stack
เออ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดแปดเอ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเยอะขนาดนั้น
ทำไมมันเออนั่นนี่สิเนาะทำไมมันเยอะขนาดนั้นเออขุดไปขุดไป
เดี๋ยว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 เฮ้ยนี่มันใกล้ๆกันเลยเนี่ยวะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
อยู่ใกล้กันด้วยนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มาเจอกันเฉยเลยว่ะเอ้าเจอกันได้ไงวะ
อุตส่าห์เดินออกห่างมาแล้วนะ
งง ว่าวนลูปไงเขาทำเขาทำให้เรารู้ว่าตอนนี้น่ะเราวนเข้ามาหากันเนี่ย
แหมอืมไม่ได้เลยนะหล่อนหล่อนโปรยความรักใส่
เออจริงดินี่นี่นี่เบสหาเพชรใช่ไหมออยกำลังหา diamond อยู่ทำไมยังไม่เจอเหมือนกันวะ
นั่นดิ เฮ้ยหรือว่าเพชรมันไม่เจนวะ
อ่ะมึงไม่ตบ มึงไม่ตบมุกให้กูหน่อยเลยเหรอ
อ้าว อ๋อไม่กินเล่นมุกเหรอ
มัน เออ <laughs> มันก็ตัวเดียวไงเพชรกับ diamond อะพี่ดูผมขอโทษกับชีวิตนี้ ผมจะอำลาโลกแล้วพี่ดู
อ่ะโดดฆ่าตัวตายเลยผมจะได้ชนะ วิเจอถ่าน
โอ้ my god เบสนะ <laughs> เจอ diamond แล้ว
แย่คนเรา
เออคนเรามันเก่งงี้วะบอกแล้วเบสดวงเรามันสมพงษ์กัน
แย่
โอเคโอเคเออเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
เนี่ย คือแบบ เจอแต่ถ่าน
เอาหน้าถ่านถ่านก็ถือว่าเป็นเดี๋ยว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 ทำไมในช่องแชท โอ้คนหลอกลวงแห่งปีสองพันยี่สิบว่ะคุณผู้ชม
ไม่มันมันขึ้นว่าเขียนว่าโคไง โอ้
อ๋อสงสัยตัวเกมจะไม่ดีนะฮะคุณผู้ชมข้อความขึ้นผิดอัน
เออเออ อืมอืม
อ่าแย่
อืมโอ้โหเจอถ้ำเยอะนะแต่แบบมันไม่มีเพชรเลย
เอานะเอานะไม่แน่เดี๋ยวเผื่อเราอาจจะเจอก็ได้ในช่วงวินาทีสุดท้ายนะฮะคุณผู้ชมเออ
โอ้โห
บอกแล้วว่าบางครั้งเราอาจจะเจออะไรที่แบบว่าไม่คาดไม่คิดก็ได้ไม่คาดไม่คิดเป็นยังไงวะอยู่พูดตรง
อ่า redstone
พูดตรงๆเลย
redstone เยอะมากเลย
redstone โคตรเยอะ
map มัน
โอ
gen แต่ redstone ปะเนี่ยอุ้ย
้ เอ้ยเอ้ยแต่เอานะ
อันนี้อะไรก็ redstone
เอานะ redstone ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีฮะคุณผู้ชมหนึ่งชิ้นก็มีค่าหนึ่งชิ้นหนึ่งคะแนนเลยนะเว้ย redstone โคตรเต็มช่อง
แต่ละคนอะไรวะเนี่ย
คือแบบว่าวันนี้เราคงอาจจะ god redstone แล้วก็เป็นไปได้นะฮะไดมง diamond ไม่ต้อง
อ่ะ อ่ะ
What the fuck และตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราเหลือเวลาแค่สองนาทีเท่านั้นนะครับสองนาทีเองว่ะเบสเอาไงดีวะ
โอ้โห ตายละพงเพชรก็ไม่เจอเนี่ย
ตอนนี้เราน่าจะเป็นโคตรพ่อเราน่าจะเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ของ redstone แล้วนะครับ redstone แล้วก็ lapis เยอะเกินอ่ะโอ้โหข้างเหล็กก็เจอ diamond แล้ว
โอ้ดูคนเราอ่ะคือแบบ
เบส มัน มัน simple ว่ะพูดตรงๆเลยนะเบสนะโอเคครับ
รู้สึกใจคอไม่ดีแล้ว
<laughs> เฮ้ยไม่ได้สิแขกรับเชิญต้องชนะเออเดี๋ยวเราอ่อนให้เดี๋ยวเราเราเราจะอำลาเบสในการที่เราจะโยนแร่ทั้งหมด
อ้าวหมดแล้ว
ที่เรามีทิ้ง โอเคครับคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับก็หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นไปเบสเดี๋ยวเราบินขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าว่าเราได้คะแนนทั้งหมดกี่คะแนนโบ๊ะไปทีโอเคฉะนั้นเออเดี๋ยวขอขอเคลียร์ขยะทิ้งก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> อะไรที่ไม่จำเป็นทิ้งแม่งไปหมด
อะไร อะไรที่ไม่เกี่ยวเอาออกไปเลย
เออต่อชุดด้วย <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมและตอนนี้นะฮะผมกับเบสเนี่ยขึ้นมาได้บนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไปเบสเริ่มปฏิบัติการก่อนเลยทำการเอาของใส่ไว้ช่องซ้ายมือของเบสเลยมาดูดีกว่านะคุณผู้ชมว่าเบสเนี่ยจะเจอ redstone ทั้งหมดกี่กองนะฮะเฮ้ยนี่มันเอาขึ้นด้วย lapis เลยเนี่ยโอ้ยสองกองสามกองสี่กองห้า what
<laughs> บอกแล้วมันเยอะ
โอ้โห โอ้โหสองสี่หกแปดสิบกองคุณผู้ชม โอเคโอเคอันนี้อันนี้อันนี้ของเบสใช่ไหมมามามา
บอกแล้วมันเยอะ อ่ะ
เพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาประเดิมประเดิมด้วย lapis ก่อนนะฮะแล้วก็ตามด้วย redstone แล้วก็ไว้ตรงนี้เฮ้ยห้ามน้อยหน้าเว้ยห้ามน้อยหน้าฟังนะห้ามน้อยหน้าห้ามน้อยหน้าโอเค
โอ้โห
แล้วก็ diamond สิบสี่แล้วก็ทองสามสิบ
โอ้ชนะไปชนะไปเลย
เอาไม่คิดจะนับคะแนนเหรอเดี๋ยวเผื่อแบบว่าเผื่อเบสเผื่อเบสอาจชนะอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้นะ
อ่ะนับ อืม
A few moments later.
แต่ก็แต่ก็ดูจากสภาพแล้วว่าเออยอมยอมดีกว่า
อืม <laughs> โอเคแล้วในฝั่งของผมนะคุณผู้ชมได้คะแนนไปที่แปดร้อยเก้าสิบห้าคะแนนนั่นเองว้า ผมบอกแล้วพี่เบสคือคือผมก็เจ้าของคอนเทนต์นะฮะคือเจ้าของคอนเทนต์ต้องชนะอยู่แล้ว <laughs> ไปไหนล่ะ
<laughs> หนีละ
โอเคครับคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะฮะก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามลุงเบสนะครับก็สามารถเข้าไปได้ที่ช่องสตีฟคุงกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์หรือติดตามหรือกด subscribe กันนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองก็วันนี้นะครับผมกับลุงเบสก็ต้องขอลากันไปก่อนละกันก่อนจากลากันนะลุงเบสผมมีอะไรจะบอกแล้วก็อยากบอกคุณผู้ชมทุกท่านด้วย คือนี่เป็นข้อดีมากเลยนะ
ว่า อ่ะอ่ะ
ผู้ใช้เอ็กซเรย์ <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชม